รักป่ารักเขาอย่าลืมรักหนูด้วยนะคะ
เราอยู่ที่กุ้ยหลินเมืองไทยอำเภอเนินมะปรางวู้
บินออกมาจากถ้ำเป็นล้านๆตัว
มาเป็นครัวเลยค่ะวันนี้แบงค์ปิดรีสอร์ทให้เราสองคนแม่ลูกเลยนะแต่
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IceBank Diary ครับ
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดพิษณุโลก
ตอนกลางวันร้อน เดี๋ยวรอดูว่าตอนกลางคืนจะเป็นยังไงบ้าง ที่พักของเราเนี่ยชื่อว่าผาใกล้ลุ่งนะฮะ อยู่ในอำเภอเนินมะปรางนะฮะ
ห้องเขาเป็นเหมือนคอนเทนเนอร์
แต่ว่ามีอยู่ห้องเดียวเลย ห้องของเราอันเดียวเลย
แล้วที่เหลือเป็นยังไงอะคะ
ที่เหลือนอนกับพื้น
มาเดี๋ยวเราไปดูในห้องกัน
ห้องนี้ก็เป็นห้องที่นอนได้ 3 คนนะครับ มีเตียง 6 ฟุต 1 เตียง แล้วก็มีเตียง 3 ฟุตอีก 1 เตียง ก็คือเอาไว้นอนอย่างเดียวแหละ จะบอกว่าที่พักของที่นี่นะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ย อะไรครับพี่
นี่ละอ๋อไม่นึกว่าคน
อ๋อนึกว่าไม่มีคนอยู่
หนูจับขาห้อยเองค่ะ
อ๋อ
น่ากลัวมาก โอ้นึกว่ามีคนอยู่ โอ้โห แล้วใต้เตียงสะอาดมากเลยแน่ๆเลย
มีฝุ่นเดี๋ยวหนูตาบวมแน่เลย
คือจะบอกว่าที่พักที่เนี่ย จากที่พ่อลองหาดูแล้วในอำเภอเนินมะปรางนะ จะเป็นอำเภอหนึ่งที่คนมาเที่ยวกันเยอะมากๆ เพราะว่ามันจะมีภูเขาหินปูนที่เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกัน แต่ประเด็นคือที่พักเนี่ยจะดูเป็น feel บ้านๆ แล้วก็จะต้องกางเต็นท์ แต่ว่าถ้าใครอยากนอนสบายแบบพวกเราสไตล์แบบ iBank Diary นะครับ ลองที่นี่ได้คืนหนึ่ง 1,500 บาท นอนได้ 3 คน บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเปิดม่านให้ดู วิวเขาข้างนอกเลยแบบอยู่ท่ามกลางขุนเขาแห่งเนินมะปรางนะครับ ที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะ
มีอะไรมั่ง
เอาละค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเย็นแล้วเนอะเราจะไปทำอะไรกันคะพี่นินลา
ไปเจอแดคูล่าค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเราจะไปดู
ข้างข้าว
ไปดูค้างคาวออกหากินจ้ะ
ที่นี่นะกิจกรรมยามเย็นที่ห้ามพลาดเลย คือต้องไปดูค้างคาวออกมาหากินตอนกลางคืน บินออกมาจากถ้ำเป็นล้านๆตัว แต่วันนี้จะได้เจอหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดไม่เจอค้างคาวเดี๋ยวฉันไม่เปิดแต่แดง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 
ไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วย
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอไปดูสิ
มาหรือเปล่าไม่รู้นะบรรยากาศที่หมู่บ้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มีเด็กๆวิ่งเล่น
ครับ นี่ครับ
ครับผม
ผมค่าบอกทางค่า20
นี่ฮะ
บาท
หนูมีค่าบอกทางด้วย
ครับ
20 บาทนะฮะ
เพราะผมเป็นไกด์ครับ
โดนเด็กไขตังอ่ะนะฮะไปฮะขอบคุณครับ
อยู่ให้จบนะ
ผมอยู่ป .2 ครับ
ขอบคุณ ป.2อ๋อไม่ใช่คนละจบ
อยู่กับพี่ให้จบอะจบการแนะนำคนที่ได้เงินอะมานี่มา ขึ้นไปนะก็จะมีหอดูค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่เราเดินมาก็มีน้องๆลูกชาวบ้านทำเป็นไกด์นำนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการหารายได้เข้าสู่ครอบครัวของเขาชุมชนของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะสนับสนุนเด็กแล้วเขาจะกลับมาตอนเวลาไหนคะ
ตี 4ค่ะ
จับอ่ะ
แต่ตี 4ไอคิดว่าเราก็อาจจะนอนกันอยู่ก็เลยออกจากถ้ำดีกว่า
นั่งรอค้างคาวครับ
นานไหมนานไหมอีกนานป่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะออกครับ
ไม่ครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ตก
แล้วมันก็จะออกมาครับตอน
ค้างคาวเหรอ
ครับ
อ๋อ รอดูนะฮะว่าจะมีค้างคาวออกมาหรือเปล่าเคยว่ากันว่ามันมีบางคนมาแล้วก็ไม่เจอด้วยนะจะเป็นเราหรือเปล่านะรอดูตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว
เดี๋ยวบังเขา
อืม
มันนกหมดเลยนะตัวมันเล็ก นะ ในนี้เห็นไหมในกล้องนี้เห็นไหม
เห็นกล้องไอ้อะเห็นโหขนลุก
ไม่ส่งให้คุณยายเนาะ
ค่ะ
โอ้
โอเค
ค้างคาวนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคืนนี้กางค้างคาวให้ดู
แง่ค้างคาวสีเทา
นับถึงตอนนี้ยังไม่หมดเลย
มาเป็นพรวนเลยอะค่ะนี่แบบมันไม่มีขนให้ดูนะถ้ามีขนให้ดู
เดี๋ยวไปดู เธออ้าปากสิอ้าปาก
เล่นอะไรกันนะเล่นอะไรกันนะเล่นอะไรกันนะเงยหน้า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 อีกเงยหน้าอีกโอ้โหฝูงค้างคาวบินออกมาจากปาก
ย่อขึ้นย่อลงฮะ
โอ้โห
นี่ละ
เพราะเขาไม่ได้ออกจากถ้ำนะคะแต่ในที่นี้
ภารกิจสำเร็จครับกับที่พักกันจะพานินราไปดูว่าที่พักเราตอนกลางคืนเห็นว่าวิวสวย
แต่หนูต้องไปปีนด้วยนะคะมันมีที่ปีนด้วย
โอเคไปดูกันไป อันเนี้ยเป็นเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอีกรอบ
อะไรอะ แต่งใหม่เหรอ คนเดิมเหรอ
คนใหม่ดิ
เธอดีวะ อ๋ออันนี้คืออาหารเย็นนะอาหารเย็นที่นี่ก็สั่งเหมือนเดิมสั่งที่พี่เขาก็ได้กับข้าวครบมีสปาเกตตี้ด้วยมีไก่ทอดมีเฟรนช์ฟรายอุ้ยพูดแล้วน้ำลายสอเลยแต่ว่าของไอซ์เนี่ยสั่งเป็นหมูกระทะมาเขามีเบอร์ให้ด้วยมาดูอีกเดินมา วันนี้แบงค์ปิดรีสอร์ทให้เราสองคนแม่ลูกเลยนะ
รวยป่ะดูรวยป่ะ
รวยดิเพราะว่าห้องเขามีหนึ่งห้องเอง ดูดีดูสวย
เออ
เป็นผู้หญิงแบบมีผู้ชายแบบตามใจ ไม่กูจ่ายเองทุกอย่าง
อ่า
จังหวะที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดาเหมือนเดิมวันธรรมดาก็จะไม่ค่อยมีคนเป็นเรื่องปกติดีเราชอบ
นี่
มาแล้วหมูกระทะก็คือเนี่ยมีหมูมีตับแล้วก็น่าจะมีเบคอนนิดนึงหมูเบคอนแล้วก็แมงกะพรุน
โอ้ วิวอะไรแบบนี้กับเตาถ่านนะ
อากาศนะโหโคตรดีแบบได้มาก อากาศดีมากขอบคุณผาใกล้รุ่งนะคะที่เซตที่ทานข้าวเย็นแบบนี้ให้พวกเราน่ารักมากมีลูกค้าอยู่ห้องเดียวอ่ะเขาเหนื่อยมากเลยนะแต่แบบน่ารักมากจริง
ลองเลียลงไปในชามดู
แหม ทำไมขำแห้งขำเห็นขำหัวเราะเยาะแบบไม่เต็มปากเลย เล่นอะไรให้มันใจใจหน่อยให้มันกล้าๆหน่อย
แต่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 
วายเล่นผิด
แต่แต่
เขาไม่เล่นอย่างนี้มาดูมาดูมาดูเล่นอย่างนี้แต่แดแดแต่แต่แดแต่แดแด
แต่แต่แต่
จบ
โอ้
เขาเล่นอย่างนี้พ่อแบงค์
ย เล่นไหมคะ
เล่นไหมคะ พร้อมทานแล้วไหมคะ
ไฟแรงมาก โอ้ยน้ำลายไหลเก็บน้ำลายไม่อยู
แดม่แดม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 
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ระวังร้อนนะคะ ร้อนไหม
น้ำจิ้มอร่อย
จริงเหรอ
เป็น
ได้หน่อยนะพ่อชิมซีฟู้ดให้แม่หน่อยสิ
ที่มีกูก็อร่อย
จริงเหรออร่อยมาเลยเหรอ
เผ็ด เผ็ดเผ็ดเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
โอเคถ้าอร่อยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้โอเคป่ะ
สั่งไปที่กินที่กรุงเทพได้เลยไปรษณีย์ไปส่ง เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยอ่ะจิ้มดีอ่ะอุ้ย อีกอันนึงหมูหมักอร่อยด้วยเออนุ่มนุ่มนุ่มอร่อยอร่อยอันนี้
ชุดละ300 บาท
ใช่ซื้อ300เหรอ
ใช่
300มีหมู3ถุงเลยนะ
เนี่ยมีหมูถาดหนึ่งมีกระทะมาให้ผักเยอะขนาดนี้
ไข่อีก
ไข่วุ้นเส้นน้ำจิ้ม
โอ้ยเลิศเลิศเลิศอร่อยด้วยมาเที่ยวเหอะมาเที่ยวเหอะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IceBank Diary ครับ ตื่นเลยครับนะครับ แอบยิ้มเดี๋ยวเรากำลังจะพาพี่ๆและทุกคนไปตักบาตรกันไปเร็วไปดูกันอากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างเนี่ย รถมาแล้วพ่อจ้างรถลิมูซีนอย่างดีมาให้
เรา นะ
สวัสดีครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อประยงแสงแก้ว
คุณลุงไปย่อง
พาหนะของเรานี้ เฮ้ย เป็นอลาดินเลยอะ
เหมือนนั่งพรมเลย
นั่งพรม
ไปใส่บาตรกัน
Straight cruising, headed for a bruising, watching out for number one.
หนาว หนาวหนาวหนาว หนาวมากๆวันนี้ซื้อกับข้าวตักบาตร
เริ่มหิวเลย
เริ่มหิว
<laughs> โหทำบุญเยอะขนาดนี้
ชอบทำบุญ
ชาติหน้าต้องเกิดมาสวยแน่
ชาตินี้ก็สวยแล้ว
เฮ้ย มา คุณแม่ล่ะ
หิว
หิวเหรอโอ้ได้อะไรมาบ้างครับ
หนูชอบวันนี้มากๆเลย
อันไหนคะ อ๋อพวกนี้ใช่ไหม
ในเซเว่นมันมีขายไหม
ที่นี่เขาเรียกว่าเซเว่นของหมู่บ้านนี้มีทุกอย่างเลยขายของเยอะกว่าเซเว่นอีกเห็นปะ
ไม่เซเว่นมีของเล่นด้วย
อันนี้ก็มี
ไหน
เขาแอบอยู่เพราะว่าเด็กยังไม่ได้กินข้าวตอนเช้าเขาก็เลยยังไม่เอามาขาย
You gotta slow down and look around you, son.
ได้ตื่นมาใส่บาตรพระก็สบายใจแล้ว ไปไหนก็ได้ทีนี้เพราะเป้าหมายของเราคือการใส่บาตรพระ ไป
Where you're going, you can rest your head. Where you're going, brightness looks big.
แล้วอันนี้ถ้ำนาง12คุณลุงบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามาตอนที่มันแบบสายกว่านี้แสงมันจะแบบสอดส่องมาเป็น
ที่แรก
flare ๆนึกออกปะเออแต่ตอนนี้มันก็เช้ามากไง
เห็นเขาบอกว่าเป็นถ้าเป็นนิทานสมัยก่อนหรือตำนานสมัยก่อนเขาเล่าว่าพระรถเมรีมีเมีย 12 คนก็เลยเอาเมียทั้ง12คนมาขังไว้ในถ้ำนี้
อ่าฮะ มีเมีย 12 คน จริงป่ะไม่เราอ่านแล้วแต่ประเด็นคือถ้ำนี้หรือเปล่า
ถ้ำนี้ละมั้ง
จริงเหรอ
ว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะถ้ำนั้นที่เมื่อคืนเราดูค้างคาวบินออกมา
ถ้ำ อ๋อออกมาจากถ้ำนี้เหรอคะคุณลุง
เดี๋ยวเราพาดูข้างบนนะถ้ำที่มีค้างคาวออกมาเมื่อวาน
มันจะมีมูลมันด้วยทางวัดเก็บขายอยู่
อ๋อ
มี3รู
เงินที่ได้ไปบูรณะวัดแล้วนี่ก็3ส่วนนะได้จากอันนี้เลย2ส่วน
นี่ไงนี่ไงแบบฟุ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 บเข้าไปเลยเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เขากำลังกลับมากันนะ
ถ้าเกิดว่าตอนที่เขาบินออกมาเรามายืนดูตรงนี้ได้ไหมคุณลุง
ไม่ไหวไม่ไหวพวกเยี่ยวพวกมูลมันโอ้โหร่วงใส่หัว
อ๋อ
อ๋อ
ต้องไปดูข้างนอก
คุณลุงคะที่นี่เขาแบบถ้ำเยอะมากเน้นเที่ยวถ้ำกันใช่ไหมคะ
เหมือนเมืองจีนเนี่ย
กุ้ยหลินกุ้ยหลินเมืองไทยไงเอ้ยกุ้ยหลินเมืองไทยพ่อแบงค์ที่พ่อแบงค์บอก
เออ
Easy now. You gotta get going.
ที่นี่เป็นแคมป์นะฮะชื่อว่าแคมป์หมาบ้าใจดีเป็นแคมป์ที่ดังที่สุดของเนินมะปรางนะฮะ
Easy.
เอาจริงเหรอ
เพราะว่าเหมือนเป็นแลนด์มาร์กอะเนี่ย
เออนี่ไง
ที่คนมันต้องมาถ่ายรูปเนี่ย
สวยแล้วอะ
แต่ที่พักที่นี่เขาจะไม่มีบ้านให้อยู่นะต้องมากางเต็นท์นอนนอนกับพื้นอย่างนั้นหรือนอนกับกระต๊อบอย่างนั้นก็ได้แบบวิวสวยมีของกินให้ทำกินกันอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำมือตามไหม ว้าวว้าว
คืออะไรลูกหมา
ใช่เป็นสัญลักษณ์รูปที่นี่เขาไง
ไม่ต้องทำมือก็ได้นี่ไงน่ารัก
<laughs>
<laughs> ช็อตแต่สวยจริงๆอะแบงค์มานะเนินมะปรางเชื่อไอ้นี่ละค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราทาลิปสติกอยู่แล้วเราจะทานขนมนี้น้องทำยังไงคะ อ๋อ อ๋อ น้องชอบไหมลูก อ๋อ
Something, be the star. You gotta get going. Easy now. You gotta get going. Easy now.
สรุปกันครับสำหรับที่เนินมะปรางเป็นไงบ้างแม่ไอ้
ก็ที่เนินมะปรางสำหรับไอ้นะคือสิ่งที่ว้าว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 มากๆเลยก็คือภูเขาสวนป่าของเขาไม่ได้เรียกว่าป่าเขาเรียกว่าธรรมชาติโดยรวมอ่ะซึ่งทุกคนอาจจะได้เห็นในภาพ insert คือมันอลังการมากไม่คิดเลยว่าหนึ่งอำเภอในประเทศไทยจะมีอ่ะ
ครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ unseen ที่พิษณุโลกเลยนะ เป็นอีกหนึ่งอำเภอ่ที่เป็นคนพิษณุโลก
ใช
หรือว่าผ่านพิษณุโลกบ่อยๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เคยมาเที่ยวหรือว่าอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ลองมาเที่ยวกัน
ค่ะ ใช
เพราะอำเภอที่เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งว่าตอนที่เรามาหน้าหนาวเนี่ยระหว่างทางเนี่ยต้นไม้ต้นเมยเนี่ยแห้งหมดเลยนะ
่ อืม
แต่พอมาถึงที่นี่ยังเขียวชอุ่มอยู่เลยเป็นอำเภอที่อุด่มสมบูรณ์มากนะครับผม
ค่ะ ใช ค่ะแล้วก็ที่พักที่เราพักกันเนี่ยนะคะก็อาหารก็อร่อยนะคะแล้วก็สะดวกสะอาดสมราคาเลยนะคะแล้วก็ที่พักเขาน้ำอุ่นเป็นน้ำอุ่นจริงๆนะเว้ยไม่ใช่น้ำอุ่นไหลน้อย
ใช่ครับ ใช่เหมาะกับการมาตอนหน้าหนาวถ้ามาหน้าร้อน่ก็ได้มีสระว่ายน้ำให้เล่นนะ
ใช ใช่อันนี้เราชอบอะไรคะ
ใช่ชิงช้า
อ๋อชอบชิงช้าตรงที่พักใช่ไหมคะ
แบทแมนอ่ะ
แบ็คแมนไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นอะไรคะ
อะไรอ่ะ อ๋อวิ่งออกมาจากปากหนูเหรอ
ค้างอะไร ค้างอะไรนะคะ
ค้างคืน
แน่
ค้างคาวคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับยังไงใครที่ชอบการเดินทางของพวกเราแบบนี้นะครับอยากไปกับคนที่คุณรักก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะ
เอา ค่ะ อืม ใช่ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดใครดูคลิปเราแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ใน YouTube นะคะฝากกด Subscribe นะคะกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะและส่วนแฟนเพจเป็นไงคะพ่อแบงค์
ใครที่ดูทาง Facebook นะครับก็อยากให้ช่วยกดไลค์เพจให้ด้วยและที่สำคัญใน
อืม
Facebook เนี่ยมีให้กดกระดิ่งแล้วนะยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันเวลาคลิปพวกเราลงเนี่ยจะได้ดูกันพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ไปแล้วจริงๆแล้วบ๊ายบายครับ
ใช่
เฮ้ยขอบ๊ายบายด้วย
<laughs> โอเคอ่ะน้องปิดให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ขอบ๊ายบายด้วย ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้พวกเรา 3 คน Subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทางช่องทาง Facebook นะครับอย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะขอบคุณครับ